การทำเกษตรแบบพอเพียง เป็นแนวทางที่มีรากฐานมาจากแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ซึ่งมุ่งเน้นให้คนอยู่ได้ด้วยตนเองอย่างมั่นคงและยั่งยืน โดยไม่ฟุ่มเฟือย ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด พร้อมกับมีการวางแผนการใช้ชีวิตและการผลิตอย่างรอบคอบ ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้กับการเลี้ยงปลาและปลูกพืชผักสวนครัวได้อย่างลงตัว หลักแนวทางที่สำคัญมีดังนี้ เริ่มจากสิ่งที่มีและทำเท่าที่ทำได้ ใช้พื้นที่ว่างที่มีอยู่ เช่น หลังบ้านหรือข้างบ้าน สร้างบ่อเลี้ยงปลาขนาดเล็ก เช่น ปลานิลหรือปลาดุก พร้อมกับปลูกพืชผักสวนครัว เช่น พริก กะเพรา ผักบุ้ง หรือผักคะน้า ซึ่งใช้กินในครอบครัวได้ทุกวัน ผสมผสานและเกื้อกูลกัน ใช้ระบบหมุนเวียน เช่น น้ำจากบ่อเลี้ยงปลาที่มีของเสียจากปลา สามารถนำน้ำไปใช้รดผักแทนปุ๋ย ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ลดการใช้สารเคมี ทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดต้นทุน เพิ่มคุณค่า การปลูกผักไว้กินเองทำให้ไม่ต้องซื้อผักจากตลาดทุกวัน ส่วนปลาก็สามารถเลี้ยงไว้เป็นอาหารโปรตีนในครัวเรือน เหลือกินก็สามารถแบ่งปันหรือจำหน่ายได้ เพิ่มรายได้เล็กน้อยแบบไม่ต้องลงทุนสูง การทำเกษตรแบบผสมผสาน คือแนวทางการทำเกษตรที่ผสมผสานกิจกรรมหลายอย่างไว้ในพื้นที่เดียวกัน เช่น การเลี้ยงปลา ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ หรือปลูกพืชหลายชนิดร่วมกัน โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และความยั่งยืนของครอบครัว การเลี้ยงปลาและปลูกผักควบคู่กัน เป็นตัวอย่างที่ดีของระบบเกษตรแบบหมุนเวียน กล่าวคือน้ำที่ใช้เลี้ยงปลาอุดมไปด้วยของเสียจากปลา ซึ่งเป็นปุ๋ยอย่างดีสำหรับการปลูกผัก ช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมี และลดต้นทุนการผลิต ส่วนผักที่ปลูกก็ช่วยดูดซึมสารอาหารและกรองน้ำก่อนนำน้ำกลับไปใช้ในบ่อปลาอีกครั้ง เป็นวงจรที่เกื้อหนุนกันอย่างยั่งยืน นอกจากนี้เกษตรแบบผสมผสานยังช่วยกระจายความเสี่ยง